สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูระบบโซลาร์เซลล์ที่บ้านสวนกันนี่นะครับผมก็ได้ทำการเพิ่มแบตอีก หนึ่งร้อย แอมป์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแบตที่ผมใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ออฟกริดที่บ้านสวนของผมเป็นแบตอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับแบตลูกใหม่แล้วก็แบตลูกเก่านะครับผมตอนนี้ใช้ สอง ลูกแล้วนะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นตัว Hybrid Inverter นะครับของ Max Sky นะครับเป็นแบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับตัวนี้ สามพัน วัตต์นะครับเพื่อนๆแบตนะครับที่ผมใช้นะครับผมอันนี้แบตลูกใหม่นะครับส่วนนี้แบตลูกเก่านะครับลูกแรกจะอยู่ในหลังก็เป็นแบตลิเธียมนะครับเพื่อนๆยี่สิบสี่โวลต์ร้อยแอมป์นะครับเป็นแบตลิเธียมนี่นะครับวันที่ ซื้อมานะครับเพื่อนๆยี่สิบสามเดือนหกปีหกหกนะครับ ปีหนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าเดือนหกปีหกเจ็ดแล้วนะครับอันนี้แบตลูกแรกนะครับเป็นแบตมือสองนะครับที่ประกอบขึ้นมาแล้วก็ใส่ลังไม้นะครับยี่สิบสี่โวลต์ร้อยแอมป์นะครับมาดูอีกนะครับลูกใหม่ที่เพิ่งจะซื้อมานะครับเพื่อนๆเมื่อเร็วๆนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหก หกเจ็ดนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแบตลิเธียมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นแบบใหม่นะครับ ขนาดจะเล็กลงนะครับเพื่อนๆเล็กกว่าลูกแรกมากเลยนะครับ อันนี้นะครับไม่ได้ทำเป็นลังไม้นะครับผมก็เป็นแพ็ค ตัวนี้เฉยๆนะครับในนี้นะครับจะมีแบตอยู่แปดเซลล์นะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นก้อนๆนะครับเป็นแบตใหม่มือหนึ่งเลยนะครับผมประกอบขึ้นมานะครับก็อุปกรณ์ใหม่หมดนะครับส่วนราคาลูกนี้นะครับก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมราคาเท่ากันเลยนะครับอันนั้นซื้อมาปีที่แล้วนะครับก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นลังไม้นะครับผมแต่อันนี้ได้ใหม่นะครับอันนั้นได้เป็นแบตมือสอง อันนี้ของใหม่นะครับผมก็นำมาขนานกันนะครับเป็น ระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับจากร้อยแอมป์ตอนนี้สองก้อนนะครับก็คูณสองเป็นตอนนี้เป็นแบตสองร้อยแอมป์แล้วครับแบตยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยแอมป์จะใช้อะไรได้บ้างได้กี่ชั่วโมงเดี๋ยวไปดูการคำนวณการใช้งานกันนะครับเพื่อนๆดูกันนะครับก็อันนี้นะครับเป็นแบตนะครับยี่สิบสี่โวลต์สองลูกนะครับผมลูกละร้อยแอมป์นะครับก็ เอามารวมกันเอามาขนานกันนะครับก็จะได้สองร้อยแอมป์นะครับทีนี้นะครับ แบตสองร้อยแอมป์นี้มีกำลังไฟฟ้าให้เราใช้ได้เท่าไหร่นะครับผมก็ เอาสองร้อยแอมป์นะครับคูณด้วยยี่สิบสี่นะครับผมเท่ากับ สี่พัน แปดร้อย วัตต์นะครับแต่แบตลิเธียมนะครับใช้งานนะครับสามารถดึง ไฟนะครับได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆอันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขานะครับ สี่พันแปดร้อย วัตต์นะครับเราใช้งานได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับผมนี่นะครับที่เราจะใช้งานได้นะครับอันนี้ก็คือกำลังไฟฟ้าที่เราจะสามารถนำมาใช้งานได้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับเราเรารู้แล้วนะครับว่าเราสามารถใช้กำลังไฟฟ้าจากแบต สองก้อนนี้ได้ สามพันแปดร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราแต่ละตัวแต่ละอย่างนั้น ใช้ไฟเท่าไหร่นะครับกินไฟเท่าไหร่นะครับผมอย่างผมยกตัวอย่างเช่นนะครับพัดลมสองตัวนะครับผม กินไฟนะครับอยู่ที่ตัวละห้าสิบวัตต์ สองตัวก็จะเท่ากับร้อยวัตต์นะครับผม เนี่ย ร้อยวัตต์ เปิดพัดลม สองตัวเนี่ยนะครับในตอนกลางคืนนะครับอันนี้ก็คือ พูดถึงในตอนกลางคืนที่ว่าเราชาร์จแบตเต็มนะครับ เปิดสิบชั่วโมง ก็จะเท่ากับเราใช้ไป หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นี่นะครับเราก็ลบตรงนี้ไป หนึ่งพัน วัตต์ ทีนี้เราก็จะเหลืออีก สองพันแปดร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับที่เรายังจะสามารถใช้งานได้ อย่างเช่นนะครับผมมีพัดลมสองตัวแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมมี ตู้เย็นนะครับตอนคืนนะครับกินไฟ ตู้เย็น เก่าของผมมันค่อนข้างกินไฟนะครับประมาณเก้าสิบวัตต์นะครับผมตู้เย็นนะครับเปิด ตลอดยี่สิบสี่นะครับผมในช่วงกลางวันก็คือเขาการผลิตไฟอยู่แล้วนะครับเราคิดกลางคืนนะครับช่วงแดดอ่อนแดดหมดนะครับสักตั้งแต่ห้าโมงเย็น ถึงเจ็ดโมงเช้านะครับก็จะเริ่มชาร์จแบตนะครับผม ก็กี่ชั่วโมงไล่ไปนะครับห้าโมงถึงเจ็ดโมงนะครับ สิบสี่ชั่วโมงคูณด้วยเก้าสิบวัตต์ ใช้พลังงานทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วัตต์นะครับก็นำมาลบกับตัวที่เหลือนะครับ ตอนนี้นะครับพลังงานก็ยังเหลือ หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ พลังงานจากแบตนะครับผมอันนี้ก็คือมีเครื่องใช้ไฟฟ้าสองอันแล้วนะครับที่ที่ใช้หลักๆเลยนะครับร่มสองตัวตู้เย็นหนึ่งเครื่องนะครับผมอ่ะยังมีหลอดไฟนะครับสี่หลอด สิบวัตต์นะครับหลอดไฟ แอล อี ดี สิบวัตต์นะครับก็สี่สิบวัตต์ เปิดสิบชั่วโมง สี่ร้อยวัตต์ สิบชั่วโมงนี้กินไฟไปสี่ร้อยวัตต์เราก็มาลบนี่นะครับ มันก็ยังเหลืออีกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เหลืออีกตั้งพันวัตต์นะครับผมพลังงานนะครับก็เนี่ยแหละครับ ไอ้แบตสองลูกเนี่ยนะครับผมสามารถใช้ได้แน่ๆนะครับหลักๆเลยนะครับนี่ พัดลมตู้เย็นนะครับ พัดลมสองตัวเปิดไปเลยนะครับทั้งคืนนะครับสิบชั่วโมง หรืออ่ะตู้เย็นอีกหนึ่งตู้นะครับเสียบไปเลยนะครับทั้งคืนนะครับผม แล้วก็หลอดไฟนะครับสี่หลอดก็เปิดไปเลยทั้งคืนนะครับผมก็ยังเหลืออีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการคำนวณนะครับหรือว่าการ ดูว่าแบตสองก้อน ที่ผมใช้ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับสามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็อุปกรณ์อะไรได้บ้างนะครับทั้งหมดเราก็อยู่ที่การดูว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละตัวนะครับ กิน พลังงานหรือว่ากำลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับผมกินนะครับก็ดูตรงนี้นะครับวัตต์นะครับผม แล้วเราก็มาคำนวณหาดูนะครับว่า เราใช้กี่ชั่วโมงนะครับมีวัตต์แล้วนะครับผมเราก็มาดูว่าเราใช้กี่ชั่วโมงนะครับกี่ชั่วโมง แล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้แบตของเราพอใช้หรือเปล่านะครับกับเวลาที่ ในช่วงตอนกลางคืนนะครับที่ไม่ได้ชาร์จนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเพิ่มแบตนะครับผมเพื่อนๆของระบบโซลาร์เซลล์ออฟกริดที่บ้านสวนของผมนะครับก็เพิ่มเป็นสองร้อย แอมป์แล้วนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ อัปเกรดแผงนะครับจากสามแผงเดิมนะครับสามร้อย สี่สิบ วัตต์นะครับ จะอัปเกรดแผงเป็น สี่ แผงนะครับ ขนาด หกร้อยสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวเป็นแผงของอะไร เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจนะครับ ติดโซลาร์เซลล์นะครับที่บ้านสวนหรือว่าที่ไร่ที่นานะครับ ที่ไม่มีไฟฟ้าแล้วเพื่อนๆต้องการใช้ไฟฟ้านะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ